ไม่มีปัญหา เก็บที่เหลือลงกล่องได้เลยครับ เช็คจำนวนเรียบร้อยแล้วครับท่าน ผู้ประสบภัยทั้งหมด 97 คนเสบียงสำรองอีก 126 กล่อง ดีมาก ขนกลับฐานให้หมด ครับท่าน เอาล่ะ เล่าเรื่องของนายต่อสิ คนของฉันที่ส่งมาก่อนหน้านี้ หายหัวไปไหนซะแล้วล่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับ พวกเขาโดนผู้ชายที่ชื่อหางเฟิงจัดการไปต่างหาก คนคนเดียวเนี่ยนะ จัดการทหารหน่วยรบพิเศษได้ถึง3คน แกจะตอแหลก็หัดหาเหตุผลที่มันน่าเชื่อถือกว่านี้หน่อยสิ เขามีพลังพิเศษ คนของผมตั้งหลายคนเห็นมันใช้แสงสีม่วงละลายโลหะมาแล้วกับตา ผมทำตามที่คุณสั่งมาโดยตลอด เตรียมไส้กรอกมาให้ตั้งมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้ทำมาจากคน อย่าพูดอะไรพล่อยๆสิ ที่ผมจะบอกก็คือ ผมไม่มีทางให้ถอยแล้ว ผมไม่มีเหตุผลอะไรที่จะโกหกพวกคุณหรอกนะ นายจัดหาเสบียงสำรองให้เรามาตั้งมากมายขนาดนี้ เท่ากับว่านายเป็นคนของเราไปนานแล้วล่ะ และฉันไม่ฆ่าคนของตัวเองมั่วซั่วหรอกนะ ฉันจะให้คนไปลากตัวไอ้เจ้าหางเฟิงอะไรนั่นมา และจะถามความจริงจากมัน หวังว่านายจะไม่โกรธ ก็ว่าอยู่ ฉันได้กลิ่นคนเป็นๆที่นี่ ที่แท้ก็อยู่นี่เอง หนึ่งในพวกแกใครคือหางเฟิง ถอยมาห่างๆ ไอ้ยักษ์นั่นมันไม่ธรรมดา ไม่ใช่แค่ทำลายประตูที่หางเฟิงเสริมแกร่งได้ กลิ่นอายของมันเหมือนกับสัตว์ร้ายที่ไม่ใช่มนุษย์ ประสบการณ์ต่อสู้มาหลายปีบอกกับฉันว่าต้องรีบหนี ทำไมกระจกมันแข็งงี้ล่ะ ก็หางเฟิงเสริมแกร่งกระจกเอาไว้นะสิ ฉันจะถ่วงเวลาเอาไว้เอง พวกเธอรีบหาโอกาสหนีไปซะ ที่นี่ไม่มีคนชื่อหางเฟิงสักหน่อย คุณน่าจะมาผิดนะคะ อ้าวเหรอ ที่แท้ก็มาผิดนี่เอง ขอโทษนะที่รบกวน เฮ้อ1804แต่นี่1804ใช่ไหม พวกแกโกหก ถ้าหางเฟิงไม่โผล่หัวออกมา พวกแกได้ตายกันหมดนี่แหละ ไปซะ รีบหนีไปให้ไกลๆ พี่ลี ฉันล่ะเกลียดที่สุด ไอ้พวกขี้โกหก ยาฮู ถึงขั้นคิดทำบอกสกีอะไรแบบนี้ขึ้นมา พี่หลี พี่นี่หัวแหลมไม่เบาเลยจริงๆ ฮ่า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 ไอ้น้องก็เมื่อก่อนตอนนัดคุยเรื่องโปรเจกต์พันล้าน พี่มักจะเล่นบอร์ดที่ลานสกีกับลูกค้าอยู่บ่อยๆนะสิ ชุมชนสิงฝู ในที่สุดก็ถึงสักที รีบหาหน้าต่างแล้วแอบปีนขึ้นไปกันดีกว่า ฉันล่ะเกลียดที่สุดพวกขี้โกหก พี่หลี นั่นเสียงอะไร เสียงอะไร ว้าย พี่หลีรีบหลบเร็วเข้า อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น พวกเธอเป็นอะไรหรือเปล่า มันมีตัวประหลาดบิ๊กเบิ้มพังประตูเข้ามาในห้องเพื่อตามหาคุณนะสิ นั่นไง มานู่นแล้ว อะไรน่ะ รีบหนีเร็ว สัตว์ประหลาดมาแล้ว ฉันเป็นเด็กดีนะ ไม่ใช่สัตว์ประหลาดสักหน่อย สู้ๆ คุณพยาบาลจิน มันจะตามมาทันแล้ว พยายามเข้านะ คุณพี่สาว แล้วทำไมพวกเธอไม่วิ่งเอาเองเล่า ฟาลี รีบคิดหาวิธีหนีให้เขาสิ ใช่ใช่รีบคิดเร็วๆสิ เพ่นก่อนคิดไม่ออกแล้วโว้ย ฉันหิวจังเลย ฉันจะกินพวกแกให้หมด จริงสิ รีบหนีไปก่อน ฉันคิดออกแล้วว่าจะจัดการมันยังไง ล้วงของ เด็กดี ฉันเลี้ยงขนมนะ ถั่วเหลือง อร่อยอร่อย อร่อยใช่ไหมล่ะเจ้าหนู ฮึบ ฮ่า